สวัสดีครับ Pi Machine Channel PMC ครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่ มาตรงอีกโรงเข็มหนึ่งนะครับผมที่เครื่องเอาลงจอดไว้นะครับผม วันนี้เราก็มาถอด เปลี่ยนซีลกระบอกไฮดรอลิกกันนะครับผมกระบอกขาข้างนะครับผม นี่ support leg นะครับขาข้าง เนี่ยครับผมทั้งวันเลยนะครับผมวันนี้ ตากแดดทั้งวันเลยนะครับกว่าจะออกนะครับผมถอดยากมากนะครับ เนี่ยครับผม อันนี้เป็น ลูกสูบ สองชั้นเลยนะครับเนี่ยดูครับ กระบอกเล็กอยู่ในกระบอกใหญ่นะครับผม จะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับอันนี้ กระบอกเล็กนี่จะอยู่ในกระบอกใหญ่นี่อีกทีนะครับผม ไอตัวซีลมันเปื่อยหมดแล้วนะครับ จอดไว้เฉยๆเวลายกก็น้ำหนักใส่นะครับมันก็ลั่นนะครับลั่นเป้ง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 ตกเองนะครับ ก็ถึงเวลาหมดอายุขัยมันครับต้องถอดทำนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม เนี่ยเราถอด เดี๋ยวผมก็จะไป อีกไปโรงงานนู่นนะครับผมไปอู่ซ่อมเครื่องตอกนะครับไปหาเฮียนู่นนะครับผม ไปสั่งซีลนะครับเดี๋ยวก็เอามาใส่นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้พอสังเขปเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวผม ทำงานก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีโชคดีครับ